น้ำน้อยก็กินได้อะ
ให้โทรศัพท์น้องแทนอยู่ไส
ขอสวัสดีครับก่อน
เอา
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ อะไรก็ไม่รู้
ก็มาถ่ายธรรมดาไม่ได้ถ่ายนาน
อืม
นั่นแหละไม่ได้ถ่ายกันแสนนานนาน แล้วเพื่อนก็ไม่ได้เล่นด้วยนานนานโคตรนานเลย
ที่จริงก็มาเล่นด้วยเกือบทุกวันอะแต่ก็ไม่ได้ถ่าย
นั่นดี
ตั้งแต่ไปถ่ายคลิปตอนวัดก็ไม่ได้มาอีกเลย ไม่ถ่ายอีกเลย
นั่นแหละ
อืม
วันนี้ก็จะมาถ่ายแบบเดินไปนู่นไปนี่นั่นแหละ
ไปนู่นไปนี่ไปนั่น
นั่นแหละ
อันนู้นมีอะไรพี่ นั่นนู้นมีอะไรอ่ะ
ฮะ เราไปดูกัน
อุ้ยหมวกที่เหลือใครเนี่ย
หัวมะเขือ
นี่เน่าขนาดมดขึ้นเลยเหรอ
ที่ต่อ มันก็เน่าลงไง หลายปีแล้วหลายปีแล้วมั้ง
นี่ก็ใครว่าเถียงเลย ระวังลื่นนะมันโกงมาก
ใช่ นี่ก็
กลิ่นมะกรูดแรงมาก
ใครมาเขียนเล่นก็ไม่รู้มาทางนี้
กลิ่นมะกรูดแรงมาก
มันกินมะกรูดแรงมากเนี่ย
ลองเปิดสิพี่
ทางเนี้ย
ลองเปิดดิ
มา เราจะให้ท่านผู้ชมดูนะดูตรงนี้ นี่ไง ข้างใน
<laughs> อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ลึกจังเลย
โอเคแล้วเราจะไปเอง นี่ก็คือต้นกล้วยที่
ก็ต้นกล้วยก็เป็นต้นกล้วยก็เป็นต้นกล้วย
สู งเหยียดฟ้า
มันก็คือต้นกล้วย
เสียมอันนี้ดูใหม่เอี่ยมอ่องแฮะ
ไหนอะ
อย่าไปแกะไปมันสิสับตีนอย่าไป
เนี่ย ดู
นี่อะไรเนี่ยไหนไหนพี่
ไหนอะ ไม่รู้อ่ะเอาทิ้งเถอะ
ไป
เสร็จเลย คือสนุก ตรงนี้ก็จะเป็น พืชพันธุ์นะ
ที่ย่างอะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ
นั่นดิ มันเหมือนเป็นเตาย่างแล้วแหละ
มันคือเตาย่างขาด
ใช่
อุ้ยมีช้อนด้วย
นะ
ช้อนด้วย
ช้อนมันก็
มันก็คือช้อน
ใคร
แล้วก็มีปลาทอง
โยน ใช่
แล้วก็มีปลาธรรมดา
ใช่ปลาทอง เนี่ยก็คือ
เป็นปลาทองยักษ์
มีสองตัว
เป็นปลาทองขนาดใหญ่
มีสองตัวนะ
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ใช่
โอ้แจ๋ว
มันเป็น เรื่องตลกที่เวอร์ชันเก่าแล้ว
มันไม่เก่ามาก ด้วย
ตรงนี้มีรังผึ้งนะทุกคน
นู่นดำๆไกลๆนู่น นี่ซูมได้ไหมเนี่ย
ใช่ละ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรง้นี้
โอ โอ้มันอยู่สูง
ตรงอิหลี
ท่านผู้ชม
อยู่ไหนอะ
ว่าน่ะ
นั่นไงท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นไอ้ตรงสีดำๆมันอะ
สูงมาก
โอเค มาต่อ
มาต่อ
ต่อในบ้าน
บ้านพ่อ
stop วิดีโอก่อน stop ก่อน
ต่อเลย
วันนี้ก็จะเป็น แบบบ้านโป๊กก็จะเปลี่ยนไปมีทิชชู่อีกด้วยเดี๋ยวเอาไปทิ้ง
เอาทิ้งเร็ว วันนี้ก็มาลองโทรศัพท์ ไม่แก้ไอละ
ยาแก้อะไรไม่รู้
อย่าแก้ไอ
อันนี้เป็นขาตั้งโทรศัพท์
ใช่ที่มันหักข้างหนึ่ง
อันนี้เป็นโทรศัพท์
ก็โทรศัพท์ครับผมอยู่นู่น
ใช่ บ้านอันนี้ก็จะเป็นในบ้าน
ก็จะมีรถ R15 เนาะ
ใช่เนี่ย อย่างเงี้ย
ก็มีรถ
แล้วก็มีปุ๋ย
ปุ๋ย
ซัลเฟตหรือปุ๋ยยูเรีย
สามถุงเลย
ใช่ ปุ๋ยซัลเฟตหรือ ดู เดินไปเดินมานี่แหละ
3 นาทีแล้ว
ใช่
ด้านในก็จะมีแบตเตอรี่ อุ้ย
ยุงยุงยุงกัด
ผีหลอก
หน้ากากผี เดี๋ยวไปเอาให้คนดู
มาใส่เลยพี่ นี่นะก็หน้ากากผีของพี่เทน
ได้ แล้วก็ใส่เรื่อยๆ
เฮ้ย
พี่หลอก
น่ากลัว น่ากลัวมากๆแต่ <laughs> เด็กน้อยค่ะเด็กน้อยตรงข้ามบ้านอะชื่อว่ามิกโคตรกลัวเลย
มันกลัวที่สุดในโลกอ่ะ
กลัวที่สุดในโลกโอ้โห กลัวอะไรขนาดนั้น
เนี่ยแค่เห็นอย่างเงี้ยมันก็กลัวแค่ถือมันก็กลัว
มา stop ก่อน stop ก่อน stop วิดีโอชั่วคราว โอเค
เราก็เอาหน้ากากไปเก็บกันเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็รีวิวต่อ
รีวิวต่อ
มาตรงนี้
ตรงนี้ก็จะมีพวกมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ เรียกว่าซาเล้งนั่นแหละ
รถซาเล้ง มันก็คือมอเตอร์ไซค์ ว่า
มันขี่ได้ 2-3 คนเลย
มันขี่ได้5 คน
มันน่าจะขี่ได้11 คนนะ
5 คน รวมหมาอีก2 ตัว
เหรอขี่ได้เหรอ หมายถึงเอาใส่ตะแกรง
ได้ หมาบ้านผมขี่ได้ หมาบ้านผมมี2 ตัว
นี่ก็จะเป็นรถยนต์ที่ รีวิวที่แบบขายที่ติดต่อออกมาอันเนี้ยอย่าขึ้น
มันจะตกมันจะตก
สูงจังเลย
มันจะตก
อย่า มา ก็คือ พ่อก็บอกไปแล้วว่าแต่วันนั้นอ่ะ ก็บอกว่าติดต่อมาหรือมาที่บ้านเราได้นะ ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น
ตำบลบ้านเตา
เราจังหวัดชัยภูมินั่นแหละ
ก็จังหวัดชัยภูมิอ่ะ
เออนั่นแหละ
แต่หมู่บ้านก็ที่ไหนนะบ้านดอนชุมแพ
ใช่
ถามคนแถวบ้านเตาเอา
เออ
แมวตัวนึง
ใช่ตรงเนี้ย
เนี่ยมันมีแมวตายอยู่ตัวนึงตัวพึ่งตรงนู้นต่อย
เนี่ยตรงเนี้ย มา รีวิวพืชพันธุ์ต่อ
ก็จะมีต้นอะไรเยอะแยะผมไม่รู้จักอ่ะ
อันนี้ต้นหนามที่แบบน่ากลัวมาก
ส่วนต้นนี้ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ
มีหัวใจเป็นรูปอันนี้
เออกระบองเพชรยิ่งเป็นหนามอย่าไปจับดิ
น่ารักน่ารักเฮ้ยนี่กระบองเพชรนะทุกคน ก็สวยเลย
กระบองเพชรมีหินรอบด้วยอ่ะ
ใช่หุ่นสวยๆซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้
ซื้อมาจากไหนเนี่ย
นี่ต้
บูฟลาเวอร์โอ้โห
นอะไรนะ
จันได
ต้น จันทาแล้วมั้ง
จันได จันไดจันผา
เออนั่นแหละ
มันเกิดอยู่บน เหวที่มันมีผา
ใช่
นี่ ตอนนี้ใช่ป่ะที่ดอก blue flower ที่เราไปทดลองที่โรงเรียนอ่ะ
ใช่
นี่ไงตัวเนี้ย นี่ไงมีดอกแล้วมาดมดูดิ
ไม่ยมเดี๋ยวจะมี3 อารมณ์ นะทุกคน
มีสามอารมณ์
คือ
อารมณ์แบบ
อารมณ์แบบโกรธกับใจดีกับอารมณ์ปกติ
ใช่แอบกดแม่งเอาปืนมายิงด้วยไหม
เออไม่ขนาดนั้นมั้ง
ขนาดนั้นแหละเอาปืนมายิงคนเอาเกตลิง
กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
มาปล้นร้านอ่ะ กี่วิแล้ว
มัน นั่นอยู่ดอกมันสองคลิปสองตอน
โอเค
กูแม่
ไม่ใช่แมลงอะไรผีเสื้อผีเสื้อ
มันมีแมลงอยู่ตัวหนึ่ง
ที่ไม่น่ากลัวเลย
ผมมีคำถามพี่
อะไร
ผีเสื้อพบได้ที่ไหน ที่ที่หนึ่งทะเลทรายที่ที่สองสวนดอกไม้ที่ที่สามสุสาน ที่ไหน
สุสานพบด้วยเหรอ
ก็มันเป็นผีไง
อ๋อ
ผีเสื้อผีใส่เสื้อ
ฉันว่าแกมั่วก่อนแล้ว วันนี้คลิป3 นาทียังไม่นานนะ
นี่กี่นาทีเอ่ย
3 นาที
เออ3 นาทีจริง มาฟอนวะฟอน
ไม่เต้นไม่เต้นไม่เต้นไม่เต้
ไม่ ต้นไม่เต้น นี่ต้นอะไรครับเนี่ย
นี่ต้นอะไรเดี๋ยวนะ
โรยเกลือสักหน่อย
โรยเกลือได้ด้วยเหรอ
โรยเกลือ
เอามันใกล้จบคลิปเลยล่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็
เอาจบคลิปแล้ว
แค่นี้
เอา
แค่นี้กันก่อนเนาะ
สำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ไลค์กดแชร์
กด subscribe
ก็เหมือนเดิม
อืม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาใหม่
โอเคไม่รู้อีกกี่วัน
อืม อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย